การกระจายตัวของโรคระบาดที่ยังไม่สามารถควบคุมได้ แม้ว่าสัญญาณบวกจะปรากฏขึ้น หลังจากที่แต่ละประเทศเริ่มมีการฉีดวัคซีนกันไปพอสมควร แต่นั่นไม่ได้ทำให้ค่ายรถยนต์ในเมืองไทยอยู่เฉย การทำตลาดออนไลน์ในช่วงเวลาที่อาจจะขยับตัวได้ยากเหมือนในปัจจุบัน จึงมีความถี่มากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดรถกระบะปิกอัพที่ต่างพากันออกมาสร้างการรับรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวรุ่นพิเศษต่างๆ ซึ่งล่าสุด MG ก็ได้เปิดตัวรุ่นปรับโฉมใหม่ให้กับ Extender ที่เตรียมประกาศราคาอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมนี้ หรือ Great Wall Motor ที่เตรียมนำเอา GWM Power EV รถกระบะไฟฟ้ามาจัดแสดงในงานเดียวกัน หรือ Ford ที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นพิเศษ Ranger FX4 Max ไปเมื่อวันก่อน ล่าสุดมีผู้ติดตามช่องของเราท่านหนึ่ง ได้ส่งภาพถ่ายรถต้นแบบที่ชัดเจนว่าคือ All New Ford Ranger Generation ใหม่ ในระหว่างการขับทดสอบในเมืองไทยอย่างน้อย 3 คัน แม้เราได้เห็นลวดลายเส้นสายที่ชัดเจนที่สุด ตั้งแต่เคยมีภาพ Spy Shot เกิดขึ้นในเมืองไทย และเป็นภาพที่แสดงเห็น Ranger โฉมใหม่รอบคัน ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง แม้ว่าจะมีการปกปิดตัวถังภายนอกเอาไว้ แต่ก็เผยเห็นล้ออลอยที่ยังคงเป็นแบบเดิม ซึ่งมีใช้ใน Ranger และ Ranger Raptor โฉมปัจจุบันก็ตาม ภาพ Spy Shot ชุดล่าสุดนี้ ไม่เพียงแต่แสดงเห็นบางส่วนของไฟ daytime ด้านหน้าที่มักจะพบเห็นได้ยากแล้ว ยังเผยเห็นตำแหน่งของเบ้าไฟตัดหมอก เส้นสายของฝากระโปรงหน้าและตัวถังด้านข้าง และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการขับทดสอบ Ranger รุ่นมาตรฐานไปพร้อมๆกับ Ranger Raptor โฉมใหม่ เพราะเคยมีข่าวในต่างประเทศมาก่อนว่า มีความเป็นไปได้ที่ Ford อาจจะตัดสินใจเปิดตัวรถทั้งสองรุ่นไปพร้อมๆกัน ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เสมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ากำหนดการเปิดตัว All New Ford Ranger ในปลายปีนี้น่าจะยังเป็นไปตามแผนเดิม แม้ว่าจะมีปัญหาของโรคระบาดทั่วโลกเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตและการตลาดมานานกว่า 1 ปีก็ตาม แต่ด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นในตลาดสำคัญ โดยเฉพาะในเมืองไทย ที่นอกจากจะมีผู้เล่นรายใหม่อย่าง Great Wall เพิ่มเข้ามาแล้ว ในปีหน้าก็จะถึงคิวของ Mitsubishi ที่จะเปิดตัว Triton Generation ใหม่ ยังไม่รวมการเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าที่ค่ายรถยนต์จากจีน อาจจะใช้ความได้เปรียบในด้านภาษีชิงบุกตลาดก่อน ไม่ว่าจะเป็น Great Wall หรือ GWM Power EV ที่สัปดาห์หน้าเราก็จะได้เห็นตัวจริง และ MG Extender EV ที่มีข่าวลือว่าอาจจะมีการขยับตัวในเมืองไทยในปลายปี 2021 นี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ